เฮ้ย ถืกใจสาวฝนหลาย สีเพิ่นเนาะ
แม่น
เฮ้ย เพิ่นต่อกันจากตัวมันบานหั่นเนาะ
แม่นครับ
มาดจิ้มเขา เฮ้ย สาวฝนมาพ้อแล้วจ้า พ้อแล้ว
เป็นแถวเลยเนาะ
จ้า แล้ว
เป็นจะได้สักคน เด็ดแฮงบ่
เด็ด เด็ด
ละโงกคังครับ สุดยอดเลย
งามงาม
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดีในเสาร์วันที่ 8 สิงหาคม 68 นะจ๊ะเนาะ
วันนี้ว่าพาขึ้นภูทางบ้านสังหอมเด้อครับผม
มื้อนี้ก็เปลี่ยนหมายเนาะ ลองมาซ่อมเบิ่งทางพี้จ้ะว่ามีเห็ดหยังเกิดแน่
แม่นครับ มาตามลุ้นตามเบิ่งนำกันครับ ว่าสิโชคสิหมานส่ำใดครับผม
ก็คือเห็นเขาเก็บเห็ดมันปูเนาะจ้ะเนาะ
แม่นครับผม
ไปจ้า ไปลุ้นชมกันเลยจ้า
ครับผม อุ้ย ว่าแต่ขึ้นมาครับ
จังได๋ล่ะจ้ะ
เอาบ่ได้เด้อ กดลงไว้ เอาแต่ดอกเอาได้ เฮ็ดเป็นเสื้อ
ออกเป็นรอยเป็นรอยเด้อ ตัวนี้ก็ออกเป็นรอยเด้อ
นี่ครับ ตัวนี้สิขอเอาเด้อครับผม ปิ้งตำป่น
ตำป่น
บานได้สองมื้อเลยนี่
บ่คิดว่าสิได้เก็บเห็ดละโงกก่อน อุ้ย สั่นเบิด ตัวนี้เอาไว้เนาะ
แม่น
สุดยอด นี่สร้าง
เก็บเพิ่มนี่ครับผม
เขาแค่น
แค่นี้ ดอกงามๆอยู่ข้างใน ไปครับ เบิ่งกัน ดอกงามๆครับผม
โอ้ย
แดงยังเลย
แดงขาลาย บ่ได้นะ
ขาดน้ำบ่
ผึ้งแดง โอ้ย แดงหน้าแตก
สุดยอดเนาะ เห็ดผึ้งเนาะ
โอ้ย
ต่อแล้วเด้อครับผม พามาเบิ่งเห็ดละโงกแดง เดือนสิงหาบัดเนาะ ครับ ขอเอาไปแกงเด้อครับเนี่ย
โอ้
งามเนาะ สาวฝนเนาะ
จุ่มหาคนได้สั่งเอ้ย พุ่นน่ะ
อีกได้จุ่มๆเด้เนาะ
โอ้ย ไก่ไก่ โอ้ ใส่ได้อยู่เด้อ สร้างกุ้ง
เอาอันนี้ก่อน
ผึ้งดำ
ท้องตานี่ก็มีเห็ดเผิ้งดำอยู่
มีกันนะเนาะ
ใช่ละ พี่ไหม อีกดอกหนึ่ง โอ้ ท้องยังงามอยู่เด้อ
บุญเต็มตาไว้
ยอดแฮงเนาะ บ่ถือว่าสายเกินไปเด้อครับ เอาได้บ่ได้ ตอนนั้นสายเกินไปแล้วล่ะครับ
เอ้า เขาดงก็ออกบ่สองตานี่ โอ้ย บาดนี้ มาเนี่ย มาเนี่ย เอาบ่ได้ดอก
เอาบ่ได้เลยบ่
โอ้ย เอาคนละดอก
นี่ครับ ไป เบิ่งเผิ้งดำ โอ้ย แดดออกดีแท้เนาะมื้อนี้
โอ้ย ผึ้งเลือด โอ้ย ตัวนี้สิ บ่เอาเนาะ
แม่น อีกดอกหนึ่งครับ
หัวงอกก็มี ผึ้งขจร
ลุ้นนำกันเด้อครับ สิเป็นจั่งใด สิมีเห็ดหยังเกิดใหม่แน่เนาะ ทรงคือเห็ดสิออกใหม่นี่เนาะ คือจั่งใด๋สาวฝนๆ
คือมีแต่บาน
บ่แล้ว ต่อไปนี่
ออกอีกรอบเนาะ
แม่น
พูด
ลิ้นเพิ่นคักแท้เด้นี่
นี่บ่ลิ้น เออ เออ เออ
แน่ นั่นดีล่ะ
เนี่ย
พุ่น พุ่น ข้างหน้า
นี่เด้อ สูมาลิ้นดิ
พุ่น เอาไว้ในดอกหนึ่ง
โอ้ย กระดามโพด
อ่ะ ตามบุญตามเมืองนำกันอีกครับ
ขาลาย นี่ สาวฝนมาพ้อแล้วจ้า พ้อแล้ว
เป็นแถวเลยเนาะ
จ้า
จะได้ละสาวฝน
มาแล้วตัว
ซอยไลค์ซอยแชร์หน่อยเด้อครับผม สาวฝนกับช่างกุ้งก็ขอขอบพระคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมครับ ทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่เนาะ จ้ะ ทั้งที่ผู้รับชมตลอดมาครับ ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อครับ ขอบพระคุณทุกแรงเชียร์แรงใจที่เป็นกำลังใจให้ช่างกุ้งกับสาวฝนเนาะ สาวฝนเนาะ
จ้า
ครับผม อยู่กันดนๆแบบนี้เด้อครับผม นี่ครับ
บางเทื่อก็บ่ค่อยตอบคอมเมนต์นะ
ก็ขออภัยนำแน่เนาะสาวฝนเนาะ
แม่นจ้ะ
เพราะว่าสถานการณ์เฮาก็มันไว้ใจบ่ค่อยได้ครับผม
จักสิเอาอีหยังแหน่แต่ละมื้อแต่ละเว็น
นี่ มีโอกาสครับมื้อนี้เดี๋ยวมาหาเห็ดระโงกงามๆให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาได้เบิ่งเนาะสาวฝนเนาะ
เห็นเพิ่นเก็บสองมื้อแล้วเนาะ ผู้นี้เนาะ
แม่นครับผม นี่ครับ โอ้ย งามแฮงเนาะ
จ้า
อ่ะ ตามบุญตามเมืองนำกันอีกครับผม การนี้เราสาวฝน
โอ้ย แขนๆ เลยเนาะ
เห็ดในปี โอ้ เห็ดในช่วงเดือนนี้ค่อนข้างสิหายากเด้อครับผม แต่ว่าแต่ละปีก็คาดการณ์บ่ได้ครับนี่ ส่วนมากบ่ค่อยเห็นเด้อเดือนนี้เนาะ เห็ดเผิ้งอันนี้เนาะ <coughs> หรือเพิ่นชดเชยที่เพิ่นบ่ออกบ่ซะเพิ่น
แม่น บ่ออกเป็นเดือนเนาะ
อ่ะ ร่วมเดินทางนำกันอีกครับ โอ้ยครับ
พี่น้อง สาวฝนก็มีคำสิบอกว่าเป็นร้อย
พู้น
แต่ว่าเอาบ่ได้เนาะ
แม่น อ่ะ ลุยเลย แม่น
โอ้ย มีอยู่ ยังมีจูมให้เก็บอยู่ อ้ายแล้วมาแต่เช้า แล้วก็สิเมือแล้วเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นมาแต่คืนบ่ จ้า นี่ขออภัยด้วยจ้ะ สั่น บ่ได้เก็บโดน ตื่นเต้น
เฮ็ดบ่ธรรมดาเลยเด้อทุกคน
คักเนาะ
เห็ดนี่ส่วนมากข้างค่ำเด้อครับผม
มันปูก็เห็นอยู่แต่บ่ทันใหญ่เนาะ
แม่น
ก็เลยบ่ได้เอา
มันขออนุญาตนำเห็ดละโงกก่อนเนาะ จ้ะ นำเบิ่งครับ
เพราะเห็นอ้ายเราได้หลายเนาะ
ครับผม
เราบอกว่าไปทางพี้ ทางพี้ ทางพี้แล้ววะ ไปทางใดดอก <laughs> สองตานี่ขึ้นซุมื้อก็ยังจื่อบ่ได้อยู่เนาะ
นี่ บ่ได้บ่ล่ะครับ เอาบ่ได้ เอาไว้เป็นเสือเพิ่นเด้อ ใช่ล่ะ เหลือจักจูมล่ะ
เหลือจูมอยู่เนาะ
ใช่ล่ะ เอามาอาจารย์
เพิ่นต่อกันจากตัวมันบานหั่นเนาะ
แม่นครับ
ว้าด จิมขอบคุณอ้ายเพิ่นหลายๆ เพิ่นบอกว่ามาทางพี้เด้อเพิ่นนะ แล้วบอกหม่องเนาะ
แม่นครับ
อ้ายเมือก่อนเด้อ มันมีแนวใส่เหรอเพิ่นนะ
มันเฒ่าแล้ววะ
เพิ่นเนาะ
แม่น
เก็บต่อหม่องเพิ่นอันนี้แหละ <laughs> เพิ่นเก็บเนาะ
แม่น เอาครับ
เสียงหยัง
ฝาห่อ
โอ้ยเนาะ ร้อนไปเบิดแล้วล่ะ <laughs> แต่ละมื้อแต่ละเว็น โอ้ย
บ่คิดว่าสิได้เก็บละโงกยามนี้เด้อครับผม
ออกถ้วนนะ ถิ่มถ้วนแท้ๆ เลยนะ
แม่นครับ สวยงามครับผม
เอ้ย มาเด้ออ้ายเอ้ย อ้ายไปเหนือน่ะ มาเก็บเห็ดนำน้องเด้อ
ขึ้นฮอดบ่ ขึ้นฮอดหม่องเคยเก็บนำกันบ่
ขึ้นฮอดอ้ายแล้วเด้
โอ้ เพิ่นอยู่นี่คักกว่านี้เด้
เด้อ ไอ้มนต์เสน่ห์เอ้ย
<laughs> เพิ่นอยู่คักเด้ เพิ่นฮู้หม่องเนาะ เอ้ย ตายเด้อ จนแจปาก คักแฮงครับ
ว่าแต่ละคนก็มีหม่องไผหม่องมันเนาะ
แม่นครับผม
เอ้ย
อุ้ย เอาได้จักดอกแล้วซะฝน
อุ้ย เดี๋ยวๆ ขอเอาบานก่อนนะ
แม่นครับ
เหลือใจดิ
เอาครับ เบิ่งละโงกบานเด้อครับผม
บานก็
แกงแซ่บครับ เฮาสิเอาแต่ดอกเอาได้เด้อครับ แต่ว่าดอกที่เอาบ่ได้สิเก็บไว้เฮ็ดเสื้อเพิ่นเนาะ เพิ่นโรยราแล้วครับผม
โอ้ย เพิ่นสิบ่ได้หักเนาะ เสียเวลาเนาะ
แม่นครับ เก็บเอาเลย
จ้า จะเบิ่ง
โอ้ย เงา
จุ่มนี่ จักดอกจ้ะ
เป็น 10 เลย
เอ้ย พี่น้องอย่าเสียดายเด้อ อย่าเป็นเสีย
รอบต่อไปนี่
เอาแต่ดอกเอาได้นะ
คักแน่นอนเลยครับ โอ้ย คักแน่เลยล่ะ สุดยอดแฮงครับผม
เป็นบานก็ม่วนม่วน
เอ้ย
เอ้ย มีจุ่มหนึ่งจ้ะ เอ้ย ถืกใจสาวฝนหลาย สีเพิ่นเนาะ
แม่น
เฮ้ย
บาน
ถึงม่วนแท้เนาะ
พามาชมครับผม ของสวยๆ งามๆ ละโงกแดงก็ใหญ่แฮงเด้สาวฝน ดอก โอ้ย อีพ่ออีแม่เอ้ย คักแฮงครับบัดนี้ คักบ่เจ้าวะ
คักแฮง
อุ้ย มาเด้อครับผม เก็บเห็ดละโงกแดงนำสาวฝนมัน ดอกใหญ่ๆ เต็มกำเต็มมือครับ ตามลุ้นตามเบิ่งเด้อครับ หลังจากนี้สิเป็นจั่งใดเนาะสาวฝนเนาะ สิมีความอลังการให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งบ่ครับ เพราะว่าคันเห็นแนวนี้ก็สิมื้อแต่ละมื้อก็สิเลาะคักๆ เลยเนาะสาวฝนเนาะ
แม่น ครับ นอนบ่หลับดอกซะ
ผู้ใดที่ชื่นชอบความสวยความงามเห็ดละโงกครับผม โอ้ย
สาธุ
สำหรับผู้ใดบ้านไกลภูก็เห็น เพิ่นก็มีแต่ ส่วนมากมีแต่คนบ้านไกลภูเนาะขึ้นมาเนาะสาวฝนเนาะ
เพิ่นมาไต่
แม่นครับ ก็เห็นพี่น้องกันสู่ผู้สู่คนอยู่เนาะ จ้ะ อ่ะ ตามเบิ่งหมู่ต่อไปครับ ได้แล้วสาวฝน
นี่ใส่ได้
ใส่ได้เลยเนาะ เขา เขาถึงเบิดเลย
โอ้ ผึ้งดำ ผึ้งดำ
ใช่เนาะ ครับ ดอกยังงามๆ อยู่
แข็งอยู่เนาะ แกงกะแซ่บ ช็อกโกแลต
ใช่ล่ะ ดอกนั้นเอาได้อยู่บ่
ได้ มีสองดอก
บ่ ใช่
บ่เอา
ยังเหลือสักฝนบ่
อุ้ย บานใหม่ๆ เมื่อวานเนาะ วานขึ้นนำเขาดงอยู่จ้ะ พอแล้วจ้ะ พอแล้ว ไข่หัน
ที่จะได้แล้วครับ
โอ้ย มาติล่ะ มาส่วนทางอายเพิ่นเราบอกเนาะ
แม่นครับ
บานก็สิเอาเด้อจ้ะ ขออนุญาต
ปาดเอาเลย
พ่อก็บิน นี่ยังอยู่เนาะ
โอ้ เสียงงอมาอีกแล้ว <laughs> สิได้หอบกระตาแลนได้เจ้านี่ <laughs> เอาครับ ตามลุ้นนำสาวฝนเรื่อยๆ เด้อครับพี่น้อง แต่ละมื้อนี้ไว้ใจบ่ค่อยได้ครับผม
จ้ะ
แต่ก็คนเคยมาเคยเก็บก็อยากมาเก็บให้สู่พี่น้องเบิ่งเนาะสาวฝนเนาะ
เอ้ย โอ้ย บ่มีหม่อง จะเก็บไปแล้วบ่ บานอีกแล้ว หมดทุกหลาย เอ้ย หมานแล้ว
เป็นจะได้สักคน เด็ดแฮงบ่
เด็ด เด็ด
ละโงกคังครับ สุดยอดเลย
สุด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  อู้ บ่คิดบ่ฝัน บ่ได้เก็บเห็ดละโงกอีกเนาะ
แม่น
เฮ้ย เฮ้ย งามงาม เก็บเห็ดนำสาวฝนเด้อจ้า มื้อนี้เว้าม่วนแฮง
สุดยอดแฮงครับ
บ่คิดบ่ฝันว่าเห็ดสิมาออกช่วงท้าย
โอ้ย ส่งก็ส่งคักโห ซอยไลค์ซอยแชร์หน่อยเด้อครับผม เห็ดละโงกเดือนสิงหาคมครับ 2568 เด้อครับผม พามาเบิ่งนะครับ ทางหน้าเพิ่น โอ้ย
ว่านะ เฮ้ย
เป็นกอครับผม
จังซี่ติละเนาะ
ขาวสะอาดขาวบริสุทธิ์ครับผม
ขาวงามคักเนาะ
แม่น เดี๋ยวนะ เสือสายนะเด้อ เอาลุย สุดยอดครับ ตัวนี้ขาวแบบอีหลีเนาะ บ่แม่นขาวขังเนาะ
ขาวแบบขาว
สดใสเนาะ แต่ว่าดอกเพิ่นนี่ฉ่ำแฮงเนาะ สุดยอดแฮงมื้อนี้
เฮ้ย ม่วนม่วน
ครับผม ติดตามไปเด้อครับผม
จ้า
ฉ่ำเด้อครับผม
นั่นเนาะ
ครับผม เห็ดแฮงเด้อครับผม
ลุยจ้ะ
เห็ดบดครับ ฝนตกครับผม
ไปแกงแซ่บ
นี่ครับ จ้ะ เปียกกระซ่างครับ เพื่อแต่ได้เก็บเห็ดเพิ่นว่า
จ้ะ หลากหลาย
แน่นอนแฮง สาวฝนนี่นะครับ
เห็ดบดนี่เป็นหัวมาออกเนาะ
บ่ฮู้คือกันแล้วล่ะ
เขาเก็บหลายคนนะคะ
แม่นครับ
บางแน่ด้วยจ้ะ เพราะว่านี่เลย
เห็ดละโงกจักเห็ดบดบัดนี้
เห็ดมันฟู
บ่ทัน
บ่ได้เก็บนะ
บ่ได้เก็บเลยครับผม เห็นอยู่เด้อครับผม เดี๋ยวลูกหลานสิพามาเบิ่งใหม่ครับ ขอนำเห็ด
ยังน้อยอยู่เนาะ
แม่นครับ ขอตามเห็ดที่เพิ่นออกดอกใหญ่แล้วครับ เห็ดบดเพิ่น โอ้ย สุดยอดเลย ลงมาทางจ่ายภูนี่ก็แม่นเลย
เนาะ โอ้ แล้วคนละสิอวยเนาะ
นะครับ โอ้ แต่ละมื้อนี่ ช่วงนี้เป็นเดือนที่ว่าหาเห็ดค่อนข้างยากเด้อครับ แต่ว่า
พลิกล็อกอยู่
คันออกลักษณะนี้เป็นจั่งใด๋สาวฝน
โอ้ย สุดยอดเลย
เอานำบ่ทันเลยเนาะ
เอานำบ่ทันจ้ะ
เพราะว่าผู้ที่เก็บเห็ดบดเฮากับถนัดกว่าบ่แม่นผู้นี่เนาะสาวฝนเนาะ
บ่ได้ไปนะ
นี่ทางใต้ ทางใต้ครับ พุ่น ดอกน้อยๆ ทางหน้าแม่นเบิดเลยนะ พาไปช้าๆ เด้อครับ อย่าลายตา มีอีกบ่ พุ่นทางหลังนั่นอิหยังซั่น มีบ่ นั่งขม่อมขม่อมขาวๆ แม่นหยังบ่
โอ้ บ่ได้เอิ้นที่ละสร้าง
โอ้ย
โอ้ย ตรงฝนแม่
เลย ปาดขา ปาดขา เอา ดอกเดียวแกงอิ่มเลยนี่
อยู่ไกลกันบางหันนี่จ้ะ
โอ้ย เอามือใส่เบิ่งล่ะ เป็นจั่งใด
สิหู
มือเจ้าคือน้อยแท้ โอ้ย ใส่หมวก แดงซ้ำแดงงามเลยเนาะ โอ้ย
ขาสั่นๆ ตุ๊กปุ๊ก มีเพื่อนบ่
บ่
อุ้ย นี่อยู่
เอา
เดี๋ยวว่าไป พออีกแล้ว โอ้ย มันจะตีขึ้นพอ มา มา
จนได้แจปากใส่ งามไหมเนาะ
เดี๋ยวเก็บจากผมเด้อ
โอ้ แดง สุดยอด ขนม
เอาไว้จับแหงคอตัวนี้
ดึงขึ้นเลย ขนมยาก นี่แหละ เอาอยู่บ่ เอาไว้เนาะ
เอาไว้เนาะ จ้า สาวฝนก็ลงมาฮอดรถแล้วจ้า มาสรุปยอดเห็ดมื้อนี้ อุ้ย หมานอยู่เนาะ สร้างเนาะ เปียกบ่เป็นตาอยู่จ้า มื้อนี้สิขอกลับก่อน เต็มกระบุงใหญ่จ้ะ ข้างบนนี่สิเป็นละโงก ข้างล่างนี่สิเป็นเห็ดเผิ้งเนาะสร้าง
แม่นครับ
เห็ดบดก็มี เห็ดเผิ้งรวมๆ จ้ะ
ครับผม ส่วนละโงกบานเฮาก็คัดไว้เด้อครับผม
คัดแยกไว้ แม่น อยู่ในถุงเนาะ
อยู่ในถุงครับ คนละชั้นพี่ครับ
นี่จ้ะ เป็นรวมๆ กันอยู่ในกระต่าเดียวกันนี่แหละจ้ะ เห็ดจุ่มนี่สิได้ประมาณ 2 กิโลเนาะ
2 กิโลครับผม
ถือว่าสูงประมาณอยู่จ้ะ
ครับ
จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเห็ดได้เด้อจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้า ถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนกับช่างกุ้งสิโชคสิหมานส่ำใดเนาะจ้าเนาะ
แม่นครับผม สุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับ ร่ำรวยเงินทองครับผม อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน เป็นกำลังใจให้สาวฝนกับช่างกุ้งแหน่เด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า